นับถอยหลังจากนี้อีกห้าวันจะสิ้นสุดฤดูฝนแล้วนะครับหมายความว่าฝนที่จะตกลงมาในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในบริเวณของพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคอีสานจะเป็นน้ำฝนก้อนสุดท้ายที่เราจะต้องกักเก็บไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับฤดูฝนที่ผ่านมาค่าฝนที่ตกลงมานั้นต่ำกว่าเกณฑ์ปกติถึง ยี่สิบ เท่าครับทำให้เราต้องเริ่มประหยัดน้ำนับตั้งแต่วันนี้นะครับทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคการเกษตรภาคการอุปโภคบริโภครวมถึงภาคพาณิชยกรรมนะครับรวมถึงภาคประชาชนที่อยู่ในตัวเมืองนะครับที่ต้องใช้น้ำประปาต้องเริ่มประหยัดน้ำนับตั้งแต่วันนี้ครับเพราะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับหนึ่งพฤศจิกายนนี้เราจะต้องเผชิญกับสภาวะภัยแล้งที่รุนแรงและยาวนานครับมาดูปริมาณน้ำในเขื่อนที่กักเก็บไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เขื่อนแควน้อยบำรุงแดนรวมถึงเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับปริมาณน้ำฝนที่กักเก็บไว้รวมกันณเวลานี้มีอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับเกินจากค่าที่เราคาดการไว้ตั้งเป้าเอาไว้ สามพันห้าร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรในครั้งแรกและขยับขึ้นมาเป็น สี่พัน ล้านลูกบาศก์เมตรณเวลานี้ครับเรามีน้ำบริหารความเสี่ยง หกร้อยแปดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรครับถือว่ามีน้ำที่เกินเกณฑ์มาตรฐานนะครับแต่ก็ยังไม่พอสำหรับในเรื่องของทำการเกษตรนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่ผ่านมานะครับเราเผชิญกับสภาวะภัยแล้งที่รุนแรงเป็นประวัติการณ์ครับรุนแรงในรอบ ห้าสิบ ปีครับเราเผชิญกับทั้งเรื่องของน้ำในเขื่อนที่มีน้อยนะครับแล้วก็พืชผลทางการเกษตรเสียหายนาข้าวแตกระแหงพื้นดินที่แห้งแล้งนะครับรวมถึงระบบของสาธารณูปโภคขาดแคลนน้ำดิบในการผลิตน้ำประปารวมถึงชาวปทุมธานีที่ขาดแคลนน้ำประปาปัญหาน้ำเค็มลุกน้ำจืดและที่สำคัญครับระบบนิเวศครับจากผลพวงของถนนที่เสียหายเพราะว่าทำให้ดินทรุดตัวแล้วเกิดความเสียหายบริเวณของถนนทั้งที่ปทุมธานีสระบุรีอยุธยารวมถึงในพื้นที่ใกล้ๆของกรุงเทพมหานครนะครับ แม้ว่าเราจะมีปริมาณน้ำในการบริหารความเสี่ยงมีปริมาณน้ำที่กักเก็บไว้เกินกว่าเป้าที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับแต่เพียงพอสำหรับใช้ในการอุปโภคบริโภคแต่ทางการเกษตรนั้นเราไม่สามารถที่จะเก็บเก็บน้ำเอาไว้ได้นะครับหากไปดูแล้วนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับปริมาณน้ำที่เรากักเก็บไว้ในเขื่อนทั้งสี่แห่งนะครับมีเป็นปริมาณ หกพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรถ้าเปรียบเทียบณเวลานี้ที่เรามีน้ำอยู่ สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับและคาดการณ์กันว่าใกล้ที่จะสิ้นสุดฤดูฝนนั้นน่าจะได้น้ำปริมาณสัก ห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตรครับปีที่ผ่านมาเรามีน้ำ หกพันสองร้อย ล้านลูกบาศก์เมตรครับเราเจอกับอะไรบ้างนั่นก็คือนาข้าวเสียหายมากกว่า หนึ่ง ล้านไร่นะครับขณะที่เราต้องเผชิญกับน้ำที่น้อยเป็นประวัติการณ์แล้วก็กระทบกับทั้งภาคอุตสาหกรรมภาคการเกษตรมีความเสียหายเกิดขึ้นมากมายนะครับ หากเราจะประเมินกันแล้วนะครับสำหรับน้ำที่จะกักเก็บไว้คงไม่เพียงพอหรือว่าเท่าตามเกณฑ์เดิมนะครับเพราะฉะนั้นคงต้องนึกถึงภาพที่เราเผชิญกับสถานการณ์ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในปีที่ผ่านมาครับ จากเรื่องของสถานการณ์น้ำครับไปดูของสภาพอากาศกันบ้างนะครับสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ของภาคใต้กลับมาอยู่ในสภาวะเกณฑ์ที่ปกติแล้วนะครับหลังจากที่ฝนช่วยพัดพาฝุ่นละอองจนทำให้คุณภาพอากาศในพื้นที่ของจังหวัดภาคใต้กลับมาคุณภาพอากาศดีตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับแต่ถ้าเราไปดูแล้วนะครับสำหรับต้นตอของปัญหานั่นก็คือพื้นที่ของทางเกาะสุมาตราประเทศอินโดนีเซียรวมถึงทางเกาะกะลิมันตันเกาะบอร์เนียวแล้วก็ที่สุลาเวสีปาปัวนะครับพื้นที่เหล่านี้ยังคงเผชิญกับสถานการณ์เรื่องของหมอกควันที่มีจุดฮอตสปอตเกิดขึ้นอยู่นะครับแต่ว่าประเทศไทยของเราบริเวณของพื้นที่ภาคใต้นับจากนี้ครับลมเริ่มเปลี่ยนทิศทางชัดเจนแล้วเราจะไม่ได้รับผลกระทบหมายความว่าหมอกควันที่เราเผชิญในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นระลอกสุดท้ายแล้วครับแต่ทีนี้ในบริเวณของพื้นที่ของเขานะครับก็จะพัดพากันเองครับจากสุลาเวสีก็จะพัดพาเข้าบอร์เนียวและกะลิมันตันครับจากกะลิมันตันบอร์เนียวก็จะพัดเข้าเกาะสุมาตราครับทำให้ทางอินโดนีเซียยังคงต้องเผชิญกับสถานการณ์หมอกควันไปจนถึงในช่วงของปีหน้าก็คือเดือนมกราคมนะครับสำหรับในประเทศไทยครับจะเห็นได้ว่าทิศทางลมตอนนี้พัดไปเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือครับจะไม่มีผลกระทบกับประเทศไทยครับซึ่งถือว่าประเทศไทยก็รอดพ้นจากวิกฤตหมอกควันครับ มาดูสภาพอากาศที่เกิดขึ้นในปัจจุบันครับยังคงมีอุณหภูมิที่ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะบริเวณของทางภาคเหนือภาคอีสานครับสืบเนื่องจากความกดอากาศเย็นนะครับที่ลงมาปกคลุมบริเวณของพื้นที่ตอนบนนะครับแต่ว่าเป็นกำลังที่อ่อนครับยังคงทำให้ภาคเหนือทางภาคอีสานนั้นอุณหภูมิลดลงไปเรื่อยๆนะครับส่วนพื้นที่บริเวณภาคใต้ครับในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์ฝนที่จะตกลงมาด้วยนะครับและปิดท้ายกันที่การตรวจสอบสภาพอากาศรายภาคที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วง สิบเก้านาฬิกาวันนี้ไปจนถึงช่วง สิบเก้านาฬิกาวันพรุ่งนี้ครับ ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับฝนร้อยละสิบของพื้นที่ครับส่วนบริเวณของพื้นที่ทางภาคอีสานอากาศเย็นในตอนเช้ามีหมอกบางในตอนเช้าครับอุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้า องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนกับฝนบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ภาคกลางมีเมฆบางส่วนฝนบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับกรุงเทพมหานครมีเมฆบางส่วนและฝนร้อยละสิบของพื้นที่อากาศในกรุงเทพมหานครต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับมีเมฆบางส่วนกับฝนร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ต้องเฝ้าระวังนะครับโดยเฉพาะชุมพรกับสุราษฎร์ธานีครับปิดท้ายกันที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกครับมีเมฆบางส่วนกับฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละหกสิบของพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณของทะเลนะครับต้องเฝ้าระวังคลื่นลมสูง หนึ่งถึงสอง เมตรครับ และทั้งหมดเป็นการตรวจสอบสภาพอากาศใน Now Weather ครับ